รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ รายการอุ่นใจใกล้หมอมาประจำทำหน้าที่เสนอเนื้อหาสาระที่น่ารู้น่าสนใจและได้ประโยชน์ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามเป็นประจำที่ช่อง 9 MCOT HD กฎหมายเลข 30 นะครับ วันจันทร์ถึงวันพุธ บ่ายโมง 40 นาทีเรามีนัดกันหน้าจอตรงนี้ ซึ่งวันนี้นะครับโรงพยาบาลธนบุรีมีกรณีของ ผู้สูงวัยครับ เจอ ต่อมลูกหมากโตเนี่ย ตอนอายุประมาณ 60 ต้นๆนะครับ ก็รักษาลูกหมากโตหลายปีทั้งกินยาอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับแล้วก็สุดท้ายปรากฏว่าค่าเลือดที่มาตรวจ PSA เนี่ยนะครับก็คือตรวจเซลล์มะเร็งเนี่ยนะครับ พบว่ามีค่าเลือดสูงเกิน กว่าที่จะเป็น เพดานของมัน คุณหมอก็เลย สงสัยตรวจจนพบว่าเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็เลยต้องกำจัดโดยอาศัยเทคโนโลยีก้าวหน้าทางการแพทย์ที่โรงพยาบาลธนบุรีนำเข้ามาใช้ได้ 2-3 ปีแล้วก็คือหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดกำจัดมะเร็งต่อมลูกหมากไปติดตามเรื่องนี้จากลุงหวดซึ่งเจอปัญหานี้ก่อนเลยนะครับ
ก็ฉี่ไม่สุดแล้วก็ฉี่บ่อยเอาเป็นมานาน10 กว่าปีแล้วก็ทานยามาตลอดแล้วฉี่เยอะเขาก็ให้ยามาทาน10 กว่าปีตั้งอายุ60ต้นๆก็มาเช็คดูมาตรวจเลือดที่นี่ครับแล้วก็ค่ามันสูงก็เลยเอ็กซเรย์ดูก็มีต่อมลูกหมากมีจุดดำมีจุดดำอยู่จุดหนึ่งข้างซ้ายคุณหมอก็นัดมาตัดชิ้นเนื้อไปตรวจปรากฏว่าคุณหมอบอกมีเนื้อร้ายอยู่ก็เป็นมะเร็งครับแล้วก็นัดมาผ่าตัดเสร็จก็ไม่เจ็บเลยครับพักฟื้น4 คืนแล้วก็กลับบ้านได้อาการก็ดีขึ้นใช้ชีวิตประจำวันดีขึ้นก็พอใจครับเพราะผมไม่ออกกำลังกายได้ทุกวันแต่ไม่เล่นหนักผมไปเข้าฟิตเนสอย่างเก่าแล้วถ้ารู้แต่ เดินก็รักษามาดีกว่าง่ายกว่าปล่อยไว้นานแล้วมันจะลามตอนนี้ก็สบายใจแล้ววัดค่าเลือดก็ต่ำลงเรื่อยๆจากแต่ก่อนที่10 กว่าเดี๋ยวนี้เหลือ 00.15 แล้วก็มาวัดครั้งที่2ก็ 00.08 หมอนัดมาอีก3 เดือนมาตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งก็ไม่มีอะไรรู้สึกว่าชีวิตประจำวันปกติดีมันไม่น่ากลัวเท่าที่คิดนะครับเพราะว่าไม่เจ็บอะไรเลย
ก็พ้นอันตรายจากมะเร็งต่อมลูกหมากไปได้เลยนะครับสำหรับลุงหวดซึ่ง เจอต่อมลูกหมากโตมานานเหมือนกันแต่ว่าคอยติดตามดูแลตรวจเลือดไว้บ่อยๆเนี่ยนะครับปีนึงสัก2 ครั้งก็น่าจะทราบแล้วว่ามันจะพัฒนาการ ไม่ไปขนาดไหนสำหรับเนื้อร้ายที่อยู่ในต่อมลูกหมากแฝงมากับเรื่องต่อมลูกหมากโตครับช่วงนี้อุ่นใจใกล้หมอขอพักสักครู่หนึ่งนะครับในช่วงต่อไปก็จะมีรายละเอียดจากคุณหมอที่ทำการรักษาครับ กลับมาติดตามอุ่นใจใกล้หมอในเบรกที่2นะครับซึ่งก็จะเป็นข้อมูลจากศาสตราจารย์คลินิกนายแพทย์ชัยยงนวลยงนะครับซึ่งเป็นศัลยแพทย์ ระบบทางเดินปัสสาวะและก็เป็นแพทย์ผู้ชำนาญการทางด้านการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากครับ เป็นที่ปรึกษาของโรงพยาบาลธนบุรีและก็เป็นเจ้าของไข้กรณีของลุงหวดนะครับเดี๋ยวคุณหมอชัยยงก็จะมาให้ข้อมูลให้รายละเอียดในเรื่องนี้น่าสนใจทีเดียวติดตามได้เลยครับ
คุณฮวดนี่เขาอายุประมาณสัก70 กว่านะฮะคือเขาไปตรวจนะแล้วก็เขาเป็นต่อมลูกหมากโตอยู่เขาก็รักษาอยู่ผู้ป่วยที่เป็นต่อมลูกหมากโตเนี่ยโดยปกติเราก็ต้องมีการตรวจเช็คค่าเลือดซึ่งปัจจุบันเขาจะสามารถเช็คดูคร่าวๆนะว่ามีความเสี่ยงเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่าค่าเลือดตัวนี้เขาเรียก PSA Prostate Specific Antigen คือหมายความว่ามันเป็นค่าเลือดที่จำเพาะต่อตัวต่อมลูกหมากค่าปกติมันเขาก็ใช้ประมาณไม่เกิน4ซึ่งของคุณฮวดเนี่ยปรากฏว่ามันสูงกว่าปกติเอาค่าไม่เกิน4เขาสูงขึ้นไป10 กว่าอะไรเงี้ยก็ต้องสงสัยเรื่องของมะเร็งต่อมลูกหมากเราก็ส่งไปตรวจ MRI ความแม่นยำของ MRI มันสูงขึ้นเยอะมากนะฮะสงสัยเรื่องมะเร็งเนี่ยมันสามารถพอบอกได้ว่ามีความเสี่ยงหรือไม่ใช่เงี้ยซึ่งของคุณฮวดเนี่ยพอไปตรวจ MRI ก็ยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่จุดบางจุดในเงี้ยในตัวต่อมลูกหมากซึ่งอาจจะมีเนื้อที่เป็นเนื้อมะเร็งอยู่แล้วก็ดำเนินการขั้นต่อไปก็คือมีการพิสูจน์ชิ้นเนื้อเจาะตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยมันต้องใช้เครื่องมือพิเศษนะฮะเป็นเครื่องมือซึ่งสามารถเจาะได้ตรงตำแหน่งพอผลเนื้อเนี่ยไปตรวจพิสูจน์ก็ยืนยันว่าคนไข้เนี่ยมีมะเร็งต่อมลูกหมากจริงเรามักจะพิจารณาผ่าตัดออกเพราะว่าเป็นมะเร็งเอาออกโอกาสที่จะรักษาให้หายขาดเนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสที่ดีแต่ว่าต่อมลูกหมากมันเป็นอวัยวะซึ่งอยู่ในบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยการผ่าตัดเอาออกมันไม่ง่ายต้องใช้แพทย์เฉพาะทางสมัยก่อนนี่ลำบากลำบนนะฮะเพราะว่าเป็นการผ่าตัดโดยวิธีผ่าตัดเปิดช่องท้องอ่ะต่อมลูกหมากมันขนาดประมาณสักลูกมะนาวหรือว่าถ้าใหญ่หน่อยก็อาจจะมะนาวลูกใหญ่ๆเงี้ยแต่มันอยู่ใต้หัวเหน่าเนี่ยการผ่าตัดค่อนข้างยากลำบากและบริเวณนั้นเนี่ยมันมีอวัยวะรอบๆเยอะฮะพอระยะหลังเนี่ยมันมีเทคโนโลยีซึ่งมีความก้าวหน้าขึ้นมาเขาเรียกว่าหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมันก็ยังต้องเจาะรูเพื่อใส่กล้องเข้าไปภาพที่เห็นเนี่ยโดยเทคโนโลยีของหุ่นยนต์เนื่องจากมันมีระบบคอมพิวเตอร์อะไรมันดันเห็นเป็น3มิติได้พอมีไอ้เทคโนโลยีของเนี่ยเราผ่าตัดได้ดีขึ้นเมื่อมีการตัดเลาะเนื้อเยื่ออะไรซึ่งมัน ละเอียดรอมากขึ้นผลที่ดีกับคนไข้มันก็จะมากขึ้นเพราะโดยเฉพาะการผ่าตัดที่เป็นเรื่องมะเร็งเนี่ยทำได้เร็วขึ้นแม่นยำขึ้นเสียเลือดก็จะลดลงการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากต้องเย็บต่อท่อปัสสาวะเข้ากับกระเพาะปัสสาวะก็จะทำได้ละเอียดได้ดีขึ้นผลที่ออกมาของคนไข้ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยมีปัญหาก็คือว่าการกั้นปัสสาวะหลังจากนั้นเพราะว่าเนื่องจากว่าการเย็บต่ออะไรมันอาจจะทำได้ไม่ดีการตัดเลาะเนื้อเยื่อทำได้ไม่แม่นยำหูรูดกระเพาะปัสสาวะเนี่ยจะเหลือไว้ได้ไม่เหลือน้อยเหลืออะไรต่างๆพวกนี้เทคโนโลยีพวกนี้มาช่วยเพราะนั้นการกั้นปัสสาวะของคนไข้เนี่ยจะดีกว่าการผ่าตัดสมัยก่อนนอกจากนั้นเนี่ย ในคนซึ่งอายุยังไม่เยอะแล้วเรื่องของสมรรถภาพทางเพศเนี่ยเขายังคงอยู่ ซึ่งคุณฮวดเนี่ยเราก็ได้รักษาเขาจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยประสิทธิภาพในการรักษาผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะแล้วก็เรื่องของการกั้นปัสสาวะอะไรต่างๆคนไข้ดีคนไข้พอใจมากเพราะว่าหลังผ่าตัดสักวันสองวันนี้ก็สามารถที่จะลุกเหินเดินทำอะไรได้ตามปกติปัจจุบันนี้ยังไม่ถึง 2-3 เดือนคนไข้เขาก็สามารถไปออกกำลังกายเดินเร็วทำนู่นทำนี่อะไรได้ดีเขาพอใจครับเขาพอใจมาก
ท่านผู้ชมก็ได้ทราบจากอาจารย์ชัยยงแล้วนะครับในเรื่องของการใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในการกำจัดมะเร็งต่อมลูกหมากอีกเรื่องหนึ่งที่คุณหมอได้ให้ข้อมูลไว้ด้วยก็คือในเรื่องของการตรวจแบบพุ่งเป้าซึ่งเมื่อก่อนนี้ไม่มีครับเมื่อก่อนนี้เป็นการ ที่เรียกว่าสุ่มตรวจครับ แล้วก็คุณหมอก็ไม่เห็นว่าแทงเข็มเข้าไปตรงไหนเจอเซลล์มะเร็งหรือไม่แต่ปัจจุบันมันมีการตรวจที่ใช้เทคโนโลยีการแพทย์มีทั้งใช้ MRI Real Time นะครับร่วมกับอัลตราซาวด์เห็นแน่นอนตรงนี้ก็เลยช่วยให้การพบนะครับในเรื่องของการตรวจเก็บชิ้นเนื้อไปยืนยันเนี่ยมันก็ง่ายขึ้นเหมือนอย่างกรณีของผู้ป่วยในปัจจุบันที่โรงพยาบาลธนบุรีใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนี่แหละครับมาช่วยในการที่จะขึงพืชเซลล์มะเร็งให้รู้แน่ชัดตำแหน่งที่อยู่แล้วก็กำจัดแน่นอนชัดเจนหายง่ายนะครับหายไวสะดวกแม่นยำผู้ป่วยก็ไม่เจ็บตัวมากเพราะไม่มีการกรีดบาดแผลในเรื่องของการที่จะเข้าไปผ่าตัดแล้วถือเป็นพัฒนาการก้าวหน้าทางการแพทย์ที่น่าปลื้มทีเดียวเพราะว่าช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับ พ้นปัญหาพ้นทุกข์ทรมานจากความกังวลในเรื่องของการมีต่อมลูกหมากโตแล้วยังมี เซลล์มะเร็งอยู่ที่ต่อมลูกหมากอีกด้วยขอบคุณที่ติดตามอุ่นใจใกล้หมอพบกันใหม่ได้ที่ช่อง 9 MCOT HD กดหมายเลข 30 นะครับวันจันทร์ถึงวันพุธ บ่ายโมง 40 นาทีเป็นต้นไปพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ